สวัสดีค่ะอยู่กับโจค่ะมิตซู MP ค่ะ
ครับแล้วก็มิตซู SuperPro นะครับฮะ
ค่ะ วันนี้เนาะเราก็เตรียมน้องสุดหล่อ Xpander Cross คันนี้นะคะ ที่จะไปพาน้องไปอยู่ที่ลพบุรีค่ะวันนี้
อ๋อก็ไปส่งถึงที่พร้อมแต่งให้สวยๆเลยนะครับ
ใช่ กับคันนี้ค่ะ เขาจะเป็นโปรลูกค้าเก่า เป็นลูกค้าครอบครัวมิตซูแล้วก็เป็นลูกค้าเก่าของโจเองด้วยนะคะ
ซึ่งอันนี้ต้องบอกราคาก่อนนิดนึงนะครับ
ใช่
ตัวนี้เป็น Xpander Cross สีเงินนะครับราคาอยู่ที่
ค่ะ 919,000 บาทค่ะ
แล้วแน่นอนโปรที่จัดพิเศษให้ลูกค้าเป็นไงบ้างครับคันนี้
ค่ะ อย่างที่แจ้งนะเป็นลูกค้าเก่าของเราอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้ลูกค้าใช้เงินดาวน์เลือกใช้อยู่ที่ 32,000 บาทค่ะ
โอ้โห 32,000 บาทเท่านั้นเองนะครับแล้วก็
ใช่ โดยที่ผ่อนถูกมากๆอยู่ที่ 12,424 บาทค่ะ
โอ้โหผ่อน 12,400 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับอันนี้ต้องใช้สิทธิ์ลูก่ค้าเก่าด้วยนะถึงได้เรทนี้นะครับ
ใช ใช่ค่ะ
และยังไม่พอที่แต่งให้ทั้งคันนี่ผมมีอะไรบ้างครับเนี่ย
จัดเต็มนะคะ ทั้งภายนอกและภายในเริ่มต้นด้วยตัว Xpander Cross โลโก้สวยๆแบบนี้นะคะ ตัวหน้าเป็นตัวสีแดงเลยค่ะ
โอ้โห แล้วที่เหลือจะเป็นสีดำเงามาให้เลยนะครับ Xpander Cross ยาวเต็มหน้าเลยให้เลยนะ
ค่ะ รวมถึงตัวสเกิร์ตนะคะ
ครับ
ก็จะเป็นตัวของไรเดอร์นะคะ
ไรเดอร์ นะครับพร้อมไฟ daylight มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ตัวนี้ ใช่ แล้วก็มีหูแดงให้ดูสปอร์ตมากขึ้นด้วยนะคะ
โอ้โหนะครับซึ่งมันจะรับกับตัวขอบด้านข้างนะยาวไปถึงด้านหลังเลยนะครับตัวนี้
ใช่ที่เป็นกาบจะมาจากโรงงานอยู่แล้วเนาะของเราเพิ่มตัวที่ใช้งานได้ดีขึ้นในการขึ้นลงนะคะ
นะครับ
เป็นบันไดข้างนะคะ
บันไดข้างนะครับนี่ก็ติดให้ใช้เหยียบได้นะครับเหยียบปีนขึ้นง่ายขึ้นเลยนะครับ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่
รวมถึงพวกฟิล์มเซรามิกรอบคันนะคะกันสาดข้างแล้วก็ขาดไม่ได้เลยสำหรับสายลุยนั่นก็คือตัว
โอ้โห แร็คหลังคา
Carry Boy เนาะแหลกหลังคาของ Carry Boy ของเรา
นี่ก็ใส่แร็คหลังคานะครับนี่สีดำมีโลโก้ Carryboy นะครับใช้ลุยใช้ไปแคมป์ใช้ไปเที่ยวข้างนอก
ใช่ ค่ะ
สบายเลยนะครับ
ค่ะตัวนี้จะมีอยู่ที่ขนาด 120 เซนติเมตรด้วยนะคะ ก็จะพอดี สวยดูสวยงามไม่เทอะทะเกินไป แล้วก็ใช้งานพื้นที่ใช้สอยคือครบถ้วนจริง
หรือถ้าใครอยากได้ใหญ่กว่านี้อันนี้เพิ่มเงินต่างหากได้นะครับ
ๆได้จะใส่ให้เต็มแบบความยาวเลยก็ได้ค่ะ
โอ้โหนะครับอันนี้หมดหรือยังครับเนี่ย
ยังเลยค่ะ ตัวนี้นะคะก็ยังมีตัวกล้อง 360 องศานะคะพร้อมฟังก์ชันที่บันทึกภาพในตัวให้ด้วยทั้ง
โอ้โห โอ้โห
4 กล้องรอบคันเลยค่ะ
ก็คือกล้องบันทึกให้ทั้งคันนะครับตัวนี้ไม่ต้องห่วงนะไม่ได้มีแค่หน้าหลังเหมือนทั่วไปด้วย
ใช
นะครั่บแล้วก็แน่นอนความบันเทิงยังไม่จบนะครับตัวนี้
ก็ปรับเปลี่ยนเป็นจอหน้าค่ะ
เรา
Android นะคะ ตรงรุ่นนะคะ พร้อมกับตัวจอเพดานให้ด้วยนะคะ
ติดจอหน้าจอเพดานใส่ให้เลยนะครับความบันเทิงครบคัน
ใช่เพื่อความบันเทิงในรถเนาะครบครันรวมถึงพวก USB Fast Charge นะคะ มีฟรีพวก USB ในการแบบ เพิ่มพื้นที่เก็บไฟล์ข้อมูลในการบันทึกด้วย
ชาร์จ ชาร์จไวด้วยชาร์จไวด้วย
ชาร์จไวด้วยค่ะ
เนาะ แล้วนอกจากนี้ยังมีปลดล็อกฟังก์ชันต่างๆให้เรียบร้อยแล้วนะครับมา
ใช่ค่ะ รวมถึงตัวประโยชน์ที่สะดวกสบายในการใช้สอยฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนะคะ เป็นฝาท้ายไฟฟ้าเนาะเปิด
โอ้โห มีฝาท้ายไฟฟ้าให้อีกนะครับก็คือ
สบายเลย ใช่
ครบจบเลยนะครับตอนนี้ทั้งคันนะพร้อมใช้งานออกไปนี่ไม่ต้องติดอะไรแล้วนะครับพร้อมลุยเติมน้ำมันขับอย่างเดียวได้เลยนะครับนี่แต่แน่นอนวันนี้เราก็จะไปส่งให้ด้วยถึงที่เลย
ถูกต้อง ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ตัวนี้ก็ไปไกลถึงพัฒนานิคมเลยค่ะรุ่นนี้
จังหวัดลพบุรีนะครับอำเภอพัฒนานิคมนะครับส่งให้ถึงที่เลยนะครับส่งแต่เช้าไปด้วยนะครับ
ค่ะ เนาะน่าจะถึงลูกค้าประมาณ9โมงนะ แล้วก็เดี๋ยวเรามีน้องหมีไปเซอร์ไพรส์ลูกค้าถึงบ้านเลยค่ะ
นะครับงั้นเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านลูกค้าเลยนะครับ
ไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับโจค่ะมิสเตอร์แอมพีนะคะ วันนี้โจก็พามาแนะนำให้รู้จักกับคุณลูกค้า สวัสดีค่ะคุณอภิรักษ์ค่ะ
สวัสดีครับ
ก็เป็นเจ้าของรถ Xpander Cross สวยๆ คันนี้เลยนะคะ ตอนนี้เราอยู่จังหวัดอะไรกันคะ
ลพบุรีครับ
ลพบุรีเนาะ อยู่ประมาณพัฒนานิคมใช่ไหมคะ
ใช่
เป็นไงบ้างคะ ตัวรถถูกใจไหมคะ
ถูกใจครับ
เนาะ ก็คือเป็นโปรที่แต่งเต็มแล้วก็เป็นลูกค้าเก่าของมิตซูอยู่แล้ว เป็นลูกค้าเก่าของโจเลยแหละเนาะค่ะ
ใช่
ตัวนี้ ทำไมถึงตัดสินใจที่จะออกเป็นรุ่นนี้คะ
อ๋อชอบมันตั้งแต่แรกครับ
อ๋อ ก็คือชอบตั้งแต่แบบช่วงเปิดตัวเลยสวยเลยเนาะ
ใช่
แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็เหมือนแบบมีครอบครัวแบบขยายขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
ก็เลยเพิ่มสเปซของพื้นที่นะคะ แล้วก็ได้ดูโปรโมชั่นของท่านอื่นมาบ้างไหมคะ หรือ
ก็ไม่ได้ดูเลยนะ
อ๋อก็คือดูของโจคนเดียวเลย
ใช่ ก็ดูมาตลอดก็ค่อยตัด
อ๋อก็เลยถึงแบบได้แล้วถึงเวลาโอกาสที่จะออกแล้วเนาะใช่ค่ะตอนนี้ของเราก็ได้ทั้งตัวชุดแต่งทั้งเต็มทั้งคันนะคะ
ใช่
ตัวบันไดตัว rack แล้วก็ตัวพวกชุดกล้อง360องศาด้วยจอหน้าจอฝาท้ายครบเลยนะคะ
อ่า
ก็ขอบพระคุณมากเลยนะคะ ที่โอ้โหมาอุดหนุนของกับโจเป็นคันที่2อีกแล้วนะคะ
ขอบคุณครับ ครับ
ยังไงก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจโปรดีๆรถสวยๆแบบนี้ก็ติดต่อได้ที่โจมิตซูเอ็มพีค่ะ แล้วก็อีกเพจหนึ่งก็คือเป็นก๊อฟมิตซู SuperPro นะคะ วันนี้โจกับลูกค้าลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ